สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามเพจพรครูบาน็อตดอยคำ หรือช่องทาง YouTube ชื่อว่าเพจ ชื่อว่าช่องพรครูบานะครับ วันนี้น็อตจะมาขอแนะนำเหรียญ พระเจ้าทันใจรุ่นมหาโชคร่ำรวย ของทางวัดพระธาตุดอยคำ นะครับ เหรียญนี้ออกแบบมาอย่าง ปราณีตและมีขนาดกระทัดรัดมากๆนะครับ เป็นรูปแบบทรงหยดน้ำ เหมาะกับ เด็ก และ สุภาพสตรีมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญซึ่งมีขนาดกระทัดรัด นะครับ เหมาะมากๆ เดี๋ยวผมจะมานำเสนอนะครับ จะมาให้ชมกันนะครับ และจะมาบอกคุณลักษณะของเหรียญนี้ให้ทุกๆท่านได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปขององค์หลวงพ่อทันใจหรือองค์พระเจ้าทันใจนะครับ ที่ทุกท่านได้ กันทราบดีนะครับ และดูนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับจะมีความพิเศษ อีกอย่างหนึ่งคือ นี่เลยครับพลิกมาด้านหลัง นี่ครับ รูปแบบยันของเหรียญรุ่นนี้ จะเป็นรูปแบบยันเดียวกับ เหรียญ รุ่นหนึ่ง ที่มีราคาสูงมากๆของทางวัดพระธาตุดอยคำนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาเปรียบเทียบให้ชมกันนะครับ เป็นรูปแบบยัน เต่านะครับ นี่อันนี้นะครับเป็นเหรียญ รุ่นแรกนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ ว่า รูปแบบยันเหมือนกันไหมนี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ความพิเศษของเหรียญ นี้นะครับ รุ่นมหาโชคร่ำรวยนะครับ จะเป็นรูปแบบยันเดียวกันกับเหรียญรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญที่น่าบูชาน่าสะสมมากๆครับ เหรียญนี้ ก็มีขนาดเล็กและพกพาง่ายพกพาสะดวก ไม่ว่าจะนำ ใส่กระเป๋าตังก็ดีนะครับ พกไว้ติดบ้าน หรือ ไว้บนหิ้งพระไว้ที่ร้านค้าก็ดีนะครับ เป็นเมตตามหานิยมโชคลาภและความสำเร็จนะครับ ที่ทุกๆท่านนั้นทราบดีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของพุทธคุณนะครับ และประสบการณ์ขององค์พระเจ้าทันใจนะครับ นี่นะครับ ครับ เดี๋ยวก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามทางเพจพรครูบาน็อตดอยคำและช่องทาง YouTube ชื่อช่องว่าพรครูบาก็ขอบพระคุณมากนะครับ พี่ๆทุกๆท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ